เครือนี้ก็ฝีมือขโมยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเป็นพี่สาวน้องสาวตัดคงคงไม่เอาลำต้นมาขวางทางเดินหรอกนะคะ ขโมยนี่หยามกันจริงๆเลยนะคะหยามมากๆเลยหยามเจ้าของที่มากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้น พวกเราคงจะได้กินกล้วยอ่อนๆคงไม่กล้าให้มันแก่หรอกค่ะ อ่อนๆก็ตัดไปค่ะตัดไปก่อนขโมยจะมาเอาไปค่ะ อ๋อ แล้วคุณครูจะกล้าปลูกอะไรไหมคะเนี่ย บริเวณพื้นที่เนี่ย ปลูกให้ขโมยกินเหรอคะถ้าเรามาปลูกแล้วเราไม่มาเฝ้า เฝ้าก็อันตรายอีกมาอยู่คนเดียวอยู่ได้ยังไงกลางป่า เออ เครือนี้ก็ยังอ่อนอยู่ค่ะแต่ต้องตัดค่ะ ตัดก่อนที่ขโมยจะมาตัดค่ะ โอ้ย คนปลูกกล้วยก็จะได้กินแต่กล้วยอ่อนๆนะเนาะ ถ้าช้าอีกนิดนึงพวกเราไม่ได้กินค่ะพวกเราปลูกฟรีค่ะ ปลูกฟรี